ติดตาม สามหกห้า BREAKING News ในช่วงเวลา สิบสี่ นาฬิกานะคะ กรณีที่มีการทำร้ายร่างกายเด็กชายณัฐวุฒิคำหล่อวัย หนึ่ง ปี สิบ เดือน จนเสียชีวิต และมีการเรียกตัวพ่อเลี้ยงคือนายจรินเกษีอายุ สิบหก ปี และนางไพจิตรพันคำแม่ของเด็กมาสอบปากคำ ล่าสุดตำรวจภูธรพระขาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้นำตัวพ่อเลี้ยงและแม่ของเด็กชายณัฐวุฒิมาสอบปากคำต่อที่สถานีตำรวจภูธรป่าโมกจังหวัดอ่างทอง จนพ่อเลี้ยงยอมรับสารภาพว่าได้ทุบตีเด็กจริงและจะทุบตีทุกครั้งที่เด็กร้องไห้ และยังใช้บุหรี่จี้ โดยที่เด็กนั้นยังมาตกบันไดแขนขาหัก ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล และเสียชีวิตในเวลาต่อมา จากการสอบปากคำพบว่าทั้งพ่อเลี้ยงและแม่ของเด็กนั้นเพิ่งอยู่กินกันไม่นานสามไม่ถึงสามเดือน และได้ทำร้ายร่างกายเด็กมาโดยตลอด ตำรวจจึงได้ควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ตรงนี้ตัวเราก็จะส่งส่ง
ตัวทีนี้พอเขาส่งให้เราแล้วเนี่ยเราได้รับตัวแล้วก็ถือว่าเหตุเกิดหลายท้องที่ เราได้ตัวมาเราก็ดำเนินคดีที่เราเลย
ตำรวจภูธรอุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้จับกุมนายวสันต์จันลินลาอายุ สามสิบ ปี ชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในข้อหาฉ้อโกงทรัพย์ เนื่องจากนายวสันต์ได้อ้างตัวเป็นตำรวจ โทรศัพท์ไปหลอกลวงนางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์อดีตสสจังหวัดเชียงใหม่พรรคเพื่อไทย ว่าบุตรชายนั้นได้ขับรถชนผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บแล้วหลบหนีโดยขอให้นางเยาวภานั้นโอนเงินมาตามหมายเลขบัญชีที่ให้ไว้ แล้วจะปล่อยตัวบุตรชาย แต่นางเยาวภาไม่หลงกล และทราบว่าเป็นการหลอกลวง จึงมอบอำนาจให้ตัวแทนเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้อง โดยนายวสันต์ผู้ต้องหารับสารภาพว่าได้โทรศัพท์ไปหลอกลวงจริง เพื่อหวังเอาทรัพย์สิน และกระทำมาแล้วหลายครั้งกับเหยื่อหลายราย ไปกันที่ต่างประเทศนะคะ ฝนตกหนักจากพายุฤดูใบไม้ผลิถล่มเมืองวาโคในมลรัฐเท็กซัสเมื่อคืนวานนี้ทำให้ถนนหลายสายในเมืองเกิดน้ำท่วมฉับพลัน และผู้ขับขี่ยานพาหนะไม่สามารถใช้ถนนบางสายได้ ขณะที่ยังคงเกิดอุบัติเหตุทางถนนเล็กน้อยอีกหลายจุด รายงานข่าวแจ้งว่าการจราจรบนถนนระหว่างรัฐสาย สามสิบห้า ในเมืองวาโคต้องถูกปิดลง เนื่องจากน้ำท่วมสูง ขณะที่ตำรวจท้องถิ่นและเจ้าหน้าที่จากพื้นที่ใกล้เคียง ต้องระดมกำลังช่วยผู้ประสบภัยที่ติดที่ติดอยู่ในรถยนต์หลายราย เนื่องจากระดับน้ำที่สูงขึ้น เจ้าหน้าที่นั้นก็ยังแนะนำผู้ขับขี่รถยนต์ให้ใช้ความระมัดระวังมากขึ้น ขณะขับรถในพื้นที่ราบต่ำและถนนที่มีน้ำท่วมผ่าน พร้อมทั้งควรเลี้ยวรถกลับเมื่อพบกับน้ำท่วมสูงบนถนนข้างหน้า โดยบ้านเรือนหลายหลังในเมืองวาโคนั้นยังเกิดเหตุไฟไหม้นะคะ เนื่องจากฟ้าผ่าลงมาจากพายุลูกนี้ ติดตามข่าวได้อีกครั้งนะคะ สิบห้านาฬิกาใน สามหกห้า Breaking News ค่ะ